วันที่ยี่สิบสี่
ครับอยู่ข้างบนนะครับ
จะไปอยู่แล้ว
วันนี้
มาไปมามา
ต่อนะครับจากข้างล่าง วันที่ สิบเก้ามกราคมนะครับ
เอาลูกพี่คุย
สองพันห้าร้อย
แกผมยังไง
หกสิบเจ็ด นะครับ
แกผมยังไงมันคือ
อันนี้ก็เทปูนนะครับ วันนี้ช่วงบ่าย บ่ายสี่โมงเย็นห้าคิวนะครับ
ไอ้ต้องบอกว่า
อืม
ต้องบอกแกผมมาอยู่กับผมมีปัญหามาบอก
ก็ มีทีมช่างอยู่ข้างบนนะครับ
ลูกพี่จะคุยอย่างนี้
ทีมช่างของสุวรรณวิทย์นะครับกำลังโม้อยู่ อ่ากำลังขี้โม้อยู่ครับ
ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้
<laughs> กำลังขี้โม้อยู่ อ่าครับ
ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะเทปูน อ่า ปล่อยปูนนะครับเนี่ย นะครับ ทีมงานอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผม
ห้าคนครับ
ผมพูด ผมพูดไทยเปล่าๆแล้วยังว่าผมเขมรอีก
ห้าคน
ไม่ได้โม้
อันนี้เราก็จะค่อยๆปล่อยนะครับ โอ้
พระเจ้าวากำลังปล่อยอยู่ครับ
ครับ อ่า เพราะว่า ต้อง นะครับ
ก็ชื่อชื่อเล่นแก
เพื่อไม่ให้มัน
พระธรรมเตือนครับชื่อเล่นครับ
ปล่อยลงเยอะเกินไปนะครับมันจะหนักนะครับ เราปล่อยทีละนิดครับ โอ้อันนี้ก็
การดู
แดด
รอบนอกหน่อยครับ
แดดกำลัง อ่า พอดีครับ ไม่ร้อนมาก นะครับ เพราะว่าช่วงสี่โมงเย็น อันนี้ก็เป็น บรรยากาศข้างบนครับ อ่า
ก็
ท้องฟ้าแจ่มใส
ก็
เมฆไม่ค่อยมีครับ
พอตอนนี้ผู้กองมาตรวจอาการอยู่ครับน่าจะไม่ร้อนครับ
อ่า ครับ บรรยากาศเย็นเลยทีเดียวครับ เย็นเลยครับ ไม่ร้อน ไม่ร้อน
พอผู้กองมาตรวจอยู่ครับไม่ร้อนครับ
อ่า อ่า ไม่ร้อนนะครับ
เอาลูกพี่บอกผู้กองมาตรวจอยู่ไม่ร้อนนะ
อืม
บอกผู้กองด้วย
ข้างบนก็ เรื่อยๆครับ เพราะว่าเพิ่งเทได้ประมาณสาม สามพ็อกเก็ตนะครับ อันนี้ ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งถึงจะเสร็จนะครับ ประมาณ อาจจะสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับ น่าจะเสร็จประมาณนั้น ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที นะครับ เพราะว่าต้องค่อยๆปล่อย นะครับ โอเคครับ เรื่อยๆครับ อันนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ที่ระดับความสูงประมาณสิบสี่เมตรครับ จากฐานองค์พระ สิบสี่เมตร โอ้ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เราจะประชาสัมพันธ์ไปยังพรุ่งนี้กำหนดการคือ อ่า เทปูนนะครับองค์พระ อ่า ประมาณยี่สิบคิวนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบมกราคมนะครับ วันเสาร์ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ดจะเท จะเทปูนอีกประมาณสิบเอ็ดคิวนะครับ วันสุดท้ายนะครับยี่สิบเอ็ดก็ อ่าคาดว่าน่าจะมีญาติโยมเข้ามาร่วมบุญมากมาย
ตอนตอนนี้ลุงพี่มิวกำลัง
อ่า
บรรยายอยู่ครับ
ครับแล้วก็
กำลังลายยางครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เราอาจจะเอ่อไม่ได้อาจจะครับคือเราจะเทโดยใช้คนด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังนะครับ บวกกับเทพร้อมไปกับอ่าตัวของอ่าใช้พ็อกเก็ตปูนนะครับ ในการเทแล้วก็เครนยก ครับ ก็ ทางเครนก็ อยู่ข้างล่างนะครับ เครนคนขับเครน ของอ่าคุณสุทินนะครับ สุทิน สุทินทรานสปอร์ต วันนี้ญาติโยมก็มาอ่าเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บางคนก็มานอนนี่บ้างนะครับ หลายคนเลย อ่า ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทีมงานทีมงานหลวงปู่เปียกด้วยครับ อ่า โอเคครับวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ